บ่อยู่บ้านอีหลีอยู่บ้านบ่เคยพากันได้นอนเว้นจักเทื่อตั้งแต่เกิด เรียกว่าขันใหญ่มานี่ก็บ่เคยได้นอนเว้นเด้เรา
คำว่าไข่คำว่าไข่
จัก เออแม่นคันบ่ไข้บ่ป่วย
ไข่ครับจะได้นอน
โอ้ยแต่น้อยจนใหญ่ผมยังบ่เคยว่านอนเว้นจักนอนจังไดนั่นเทื่อก็ไปรับน้ำกล่องสายยางขายนะแต่ไม่ได้น้อย นี่ก็มาอัปเดตหน้างานนะฮะ ด้านหลังนะครับ เข้าด้านหลังนะครับ ฮึบโอ้ยนี่ห้องครัวนะ นี่ภายในนะนี่ข้างบนนี้ระบบ ห้องน้ำนะครับชักโครกนะครับระบบน้ำนะครับ ไปดูด้านหน้านะครับ เมื่อกี้พาเข้าด้านหลังนะนี่กระเบื้องนะครับที่เตรียมมาปูกระเบื้องนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่หน้าบ้านนะครับ ก็มีแต่โครงนะแดดร้อนนะ เดี๋ยวไปดูชั้นสองกันดีกว่าเนาะ อ่านี่ ดูด้านข้างก่อน อันนี้ข้างบ้านนะครับเพื่อนบ้านก็บ้านทรงไทยนะ ข้างนะเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เป็นอาคารสองชั้นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้องนะฮะ อ๋ออันนี้ห้องน้ำชั้นล่างนะลืม นี่ก็ติด ติดบัวนะอันนี้เป็นบัว นะครับไม้บัวนะฮะ อ่านี่ก็หลังคานะ ยังทำไม่เสร็จนะครับ นะ ห้องที่หนึ่งอันนี้ห้องน้ำห้องที่สอง นะครับอันนี้มีห้องน้ำสองห้องเด้อ นะ พาไปดูชั้นสองเดี๋ยวพาไปดูชั้นสองเนาะ เขาวางโครงฝ้าแล้วนะครับ เขาก็วางโครงนะฮะ โครงถี่มากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังก่อนนะครับ แม่ไปทางไหนแล้ว ลงไปใส่อยืดสวนอีกแล้ว
ทุเรียนนี่อยู่แถว พันหม พุดดินในทุนชวนอยู่
โอ้ เราไปอยู่ซื่อๆเนาะ จ้างเรานอนเว้นแล้วก็บ่นอนเนี่ยฮะ
ยิงเล่นประจำปีเนาะ
อ่า อันนี้ก็ใส่โครงแล้วนะครับ
แล้วนอนเว้นเราก็บ่นอนแล้วคนดู
โอ้ยนอนเว้นกับใจขาดเลยเหรอเว้ย
เออ
เฮ็ดแต่น้อยว่าหยัง
เออเฮ็ดแต่น้อยเท่าใหญ่ สี่สิบแล้วก็หัวแต่ได้สำบายนะ ไม่ยังว่าสำบายดอก ยากคือเก่า
อยากยังอยาก
อืมยังยากกว่าเก่า ที่ห้องน้ำชั้นบนนะครับ ห้องน้ำรวมชั้นบนนะฮะ อันนี้ห้องนอน นะครับห้องนอนนี่เขาก็ใส่โครงมาแล้วนะ โครงฝ้านะครับ นี่ นะครับโอ้แต่ใยแมงมุมนะ นะครับอันนี้โครงฝ้านะครับ โครงฝ้าข้างหลังนะครับ ไปดูห้องนอนนะครับลูกชายจองหมดแล้วนะครับห้องนอน ลูกๆผมมาทำการจองห้องนอนหมดแล้วนะ อันนี้ห้องแกมม่ามั้ง เดี๋ยวมาชี้เอา อ่าฝ้าห้องนี้ทำเสร็จแล้วนะ ฝ้าหลุมนะครับก็จะเหลือ ทาสีนะ แกมม่าบอกว่าป๊าป๊าขอสีฟ้า นะครับนะ request มาเองเลยนะเด็กอายุห้าขวบนะจะได้ห้องสีฟ้า นะครับตัวนี้ก็ ทีวงทีวีนะเขาบอกว่าวางไว้ตรงนี้นะป๊าป๊าข้างประตูนะครับ นี่ก็จะเป็นเตียงนอนหนูอ่าเขาพูดเองเลยนะ นะครับด้านข้างก็จะเป็นวิวนะครับเป็นปั๊มน้ำมันเอสโซนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าด้านหน้าก็จะเป็นร้านเขียงเนื้อนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมัน พีทีนะครับตัวนี้หลังคายังไม่ได้มุงเลยนะตรงระเบียง อ่ะคงไม่เดินหรอกร้อน นะครับ ไปดูอีกห้องหนึ่งนะ ใช้เหล็กหนาทุกตัวเลยนะดูโครงสร้างนะครับ เฉพาะหลังคานี่ก็หนักเป็นกี่ตันแล้วไม่รู้นะ นี่ห้องนี้อ๋อห้องนี้คุณชายของกันห้องกันดั้มนะอ่า กันดั้มบอกว่าสีชมพูป๊าป๊าขอสีชมพูนะห้องนี้นะครับ อืม คุณชายขอสีชมพูห้องนี้นะครับ ที่นอนหนูตรงนี้นะป๊าป๊าแล้วก็ทีวีตรงนี้นะครับ เป็นคนสั่งเองเลยนะครับนี่ผูกไว้ให้นะครับใส่ทีวี นะครับ ประตูเดี๋ยวพาไปดูด้านนอกนิดนึงนะฮะ โอ้ร้อน อ่าด้านนอกนี่ก็ จะประมาณนี้นะครับก็จะเป็นกระเบื้องนะฮะ เบื้องลายดอกไม้นะครับมาติด ขอบประตูนะครับ นะ นี่เอาให้ดูประมาณนี้ มุมนี้ดีกว่า นะครับอ่าก็จะเป็นสีนี้สีนี้ นะ คุณแม่ผมชอบลายนี้นะครับ ด้านข้างหน้าต่างครับทั้งสองฝั่งเลยนะ ด้านข้างมันก็มีนะครับ ให้ดู หน้าต่างตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่ อ๋อตรงนู้นเขาติดตรงนู้น นี่เดี๋ยวยื่นให้ดูนะครับ อ่านี่เห็นไหม ติดหน้าต่างตรงนี้นะครับอ่า เป็นลวดลายนะครับเห็นไหม ติดขอบไม้บัวนะครับตรงนี้เป็นไม้บัวนะครับ นะ ด้านข้างก็อยู่ไกลนะครับนู่นเลยนะฮะ ชมคร่าวๆนะครับโอ้ให้ดูชั้นเหล็กนะครับช่างทำละเอียดนะครับตรงนี้ ก็รอช่างติดฝ้านะครับ พาเดินลงไปเอ้าให้ดูหลังคานะอันนี้หลังคาห้องน้ำนะครับ นี่ยังทำไม่เสร็จนะเป็นหลังคา ซี แพ็ค นะครับ ซี แพ็ค โมเนียนะครับ ทุกวันนี้แผ่น ซี แพ็ค ก็ราคาแรงเหมือนกันนะ นี่ก็ตก ตกแผ่นหนึ่งนี่ยี่สิบห้าบาทนะครับอันนี้ที่ผมสั่งมานะ ยี่สิบห้าบาทเลยนะครับหลังคาข้างบนนี้ก็ใช่นะครับข้างบนนี้นะครับ นี่ข้างบนนี้ก็เป็น ซี แพ็ค ลายเดียวกันหมดเลยนะครับ ข้างหลังนะครับ เอาไปดูข้างหลัง ก็ ไม่รู้จะเสร็จตอนไหนนะครับจะทำไปเรื่อยๆนะครับ ไม่เร่งนะครับ เสร็จวันไหนก็วันนั้นนะครับ นี่ก็ด้านหลังนะครับ นี่ทำทำเป็นห้องเก็บของนะครับ ข้างหลังนั่นก็ใช่หมดเลยนะครับอันนี้ก็เตรียมไว้นะครับ สีทาบ้านก็เตรียมมาแล้วประตูห้องน้ำก็เตรียมแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ ให้ดูด้านข้างโอ้แดดส่องมากเลย อันนี้บ้านของเพื่อนบ้านนะครับ นี่นะครับความยาวของบ้านนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็มาอัปเดตหน้างานนะครับ บ้านตัวผมเองนะครับนานๆทีลงคลิปบ้านตัวเอง นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเสร็จเมื่อไหร่ก็ จะพามาชมอีกทีนะครับสวัสดีครับ